ดี๋ยวมันติดเดี๋ยวรู้สึกอ่ะเบนซ์เดี๋ยวรู้สึกเนาะ
โอเค
เหนียวเป็นลูกเก้
<laughs> สวัสดีค่ะ มาแล้วเสื้อยืด oversize
ไม่เป็นไร เขาบอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก มาแล้วครับ ใครรอเสื้อยืด oversize คะ
ไม่เป็นไร
ยังให้โปร35อยู่นะ จริงๆปกติมัน 3,900 นะคะพี่ รีบสั่งกันได้เลย ไม่รู้จะให้ไปถึงเมื่อไหร่นะราคา นี้ไม่แน่ใจนะว่าได้ตลอดเปล่า แต่ไม่น่าตลอดหรอก <laughs> เพราะจริงๆต้องขาย39นะ ใครจะรับรีวิวมาเลย รีวิวก็ได้กระสอบใหม่ก็มีจ้าอันนี้
เนี่ย มีว่ามีใครได้ สวยแล้ว ไม่ตาภาพสวยด้วย โอ้โห สวยนะตรงนี้
ใครรอลูกรีวิวมาเลยอุ๊ยเดี๋ยวหยิบมาดิ
สิบ
นี่ป่ะ
โอ้โห ที่สอง
มาเร็วมาเร็วลูกค้าวันนี้มาเร็วอันนี้แอบมาเร็ว เมื่อวานฝนตกพี่เลยไม่ได้มา ตอนเย็นน่ะ วันนี้เลยมาให้ เช้าเช้าเลย สั่งของกันได้นะวันนี้ส่งของนะคะวันเสาร์ส่งได้นะ ส่งไหมคะ วันอาทิตย์ขนส่งหยุดวันเสาร์ส่งได้สั่งกันเข้ามาได้เลย3,000เท่าไหร่นะ3,500 3,500เนี่ยเป็น สั่งมาฝากเลย มากันหรือยังเอ่ยลูกค้าจ๋า
ต้องมีทาง
รอน้องใส่ไม้แขวนกันแป๊บนึงนะ เอามาหนูเอามาพี่เลย ใครจะรับแจ้งนะลูกค้านะใครรอ
ได้ดี
ยังโปรให้ต่อเนื่องอยู่นะ ไม่เอาแค่เดี๋ยวพี่เลือกเอง แล้วก่อนนี่ พี่เลือกก่อนว่าพี่จะเอาไหนโชว์เซตแรก โอเค ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน เอาโหป้ายอยู่ไหนหนอ
เออเท่าไหร่
ป้า มาแล้วค่ะใครจะเอาเสื้อยืด oversize เปิดการมองเห็นเปิดแหละ ยืด oversize ป้ายมงกุฎเขียวพี่นี้ดูซิเราได้อะไรปั๊บ คาฮาร์ด2ตัวพี่2ตัวนะเป็นสีแดงตัวหนึ่ง แพงนั้น แล้วก็เป็นสีดำนี่สีดำนะถ้าใกล้กล้องมัน fade เฉยๆ
เออ
น้องคอฮาร์ดนะคะ อันนี้หนังเรื่องอะไรไม่รู้ 3,500 ใครรับรีวิวแจ้งนะอันเด เอา 3,500 บาท อุ้ยสีเหลืองปล่อยแล้วนั่นน่ะเนี่ยเอามาเลยเรียงให้พี่เลย เนี่ยคุณพี่งานขายนะงานขายงานแบบ งานสวยอะป้ายนี้ขายดีมาก มีทั้งพื้นทั้งลายนะจ๊ะ อันนี้อะไรอะพี่ หนังสกรีน ใครเนาะ
ภาคเสียง
นี่คุณพี่สวยๆเลยค่ะ สกรีนสวยๆเลยโอ้โหแชมป์แบบ แชมป์ปังมากพี่แชมป์ตัวนี้ปังมาก หล่อมาก แชมป์หล่อบอกต่อด้วย
โอ้ย
ตกปลา ติดคอปกมาตัวหนึ่งแต่เป็นของน้องม้า แชมป์สวย ของน้องม้านะคะของน้องม้านี่ สวยมาก อู้อันสวยมากเลยจ้า โอ้ย สีม่วงช่วงซับขอคนขายไซส์ใหญ่นะจ๊ะ ใหญ่นะจ๊ะ โอเวอร์นะจ๊ะ ไม่ใหญ่ไม่ได้นะ พี่ดูความแบบยังไม่ได้ใส่ตัวนี้แบบสกรีน สติกเกอร์ติดมาเลยนะคะ งานสกรีนสวยๆคัดแยกทำราคาได้เลยโอ้โหมัดย้อม ย้อมแบบสวยมากแม่สดๆเลยนะคะ สกรีนสวยๆพี่เอาไปคัดกันเลยนะคะ มีทั้งสกรีนมีทั้งพื้นนะโอ้ เห็นไหม โอ้เนวโอ้เนว
อืม
โอ้เนวโอ้เนว โอ้อันนี้อะไรอ่ะ สกรีนสวยๆพี่หน้าหลังนะตัวนี้ สกรีนสวยๆคัดแยกทำราคาได้เลยครับผม ลงเมื่อวานพี่ ใครจะสั่งสั่งเลยนะคะ
เอา
อะไรอ่ะพี่แม่มาให้เหรอ <laughs> ติดตัวเล็กมาหนึ่งตัวนะครับ อ๋อนึกว่าพี่เมฆยื่นมาให้ดูว่ามันเป็นยังไง
โอ้ตัวนี้โอ้โหสกรีนสวยมาก
นึกว่าแบบเอ้ยแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยหยิบมาให้ พี่เมฆเนี่ยนะโอ้ พี่สกรีนสวยมาก
ของ อืม
คืออะไร
สกรีนหลังนะ
สวยๆเลยจ้า
สวยเลยตัวเนี้ย ที่ทำนี้เลย โอ้โห เดี๋ยวคน
อามี่พี่สวยๆ ใครรับมาเลยนะใครรับรีวิวใครเห็นก็รีบสั่งนะพี่นะวันนี้มาให้แต่เช้าเลย หนึ่งกระสอบนะคะประมาณ180ตัวบวกลบนะคะคุ้มคุ้ม 3,500 อู้สีเหลืองสวยใหญ่ๆเลยค่ะ ใหญ่ๆใหญ่ๆเลยจ้ะ โอ้ ขอคนแบบชอบความแบบไซส์ใหญ่เท่านั้น งานสวยนะลูกค้ารุ่นเนี้ย ลูกค้าประจำสั่งซ้ำตลอดนะคะ ใครยังไม่เคยลองลองได้นะ โอ้ย โอ้โห สภาพดีค่ะสภาพดี สภาพแบบดีเลย เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะขายง่ายขายกำไรงาม ดาร์ตค่ะดาร์ต หัวผ้ามีให้ลุ้นนะลูกค้า ไหนเหมียวเอามาโชว์ลูกค้าดิ เดี๋ยวให้น้องหนูใส่โชว์พี่ บอกเลย
พี่
เดี๋ยวให้ลูกพี่ลูกน้องอู้ปักม้า ปักม้าค่ะ เดี๋ยวมาโชว์เอามาสิฮะ ให้น้องลูกน้องโชว์ ลูกน้องกับลูกพี่นะเพื่อนกัน เอาเข้ามาสิยืนตรงนั้นจะเห็นไหมล่ะ พี่ดู <laughs> เกาหลีพี่อันนี้ import นะมาจากเกาหลีนะเห็นไหมนี่เขาใส่ oversize นะเห็นไหมเนี่ยใส่โอ้หล่อมากไหนหมุนโชว์ไปปื๊บป้าบปื๊บป้าบโอเค
เนี่ยพี่ต้องบอกให้
<laughs> มา ใส่ง่ายๆพี่เนี่ยอยู่ดีคิดอยากจะหยิบไปใส่ก็หยิบ มันสวยไงสีเหลืองอะแต่ใส่แล้วดูแบบดูผู้ดีเนาะเหมียว
อืม ใส่แล้วก็หล่อๆนะ
ใส่แล้วหล่อเลยโอ้แบบน้องบอกใส่แล้วหล่อเลยพี่
อืมอืม
ใส่แล้วหล่อเลย ใส่แล้วหล่อใส่เอาจริงๆนะ เหมียวอะ เป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าตัวเล็กพอดีตัว มันก็จะเป็นมองว่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมแต่พอใส่ oversize ปุ๊บอุ้ยเกาหลีเลยหล่อเกาหลีเลย
อืม
จริง ใส่ oversize หล่อเกาหลีเลย ปกติน้องก็ชอบใส่เสื้อผ้าแบบพอดีตัวตัวเล็กๆอะไร ใส่แขวนมาเลย 3,500ใส่หล่อเลยจ้า ใส่แล้วเปลี่ยนลุคอะ ดิสนีย์ครับ ดิสนีย์ นี่งานดีหัวผ้าคัดแยกทำราคานะครับ
โอเค
น้องดิสนีย์ พี่ซักหน่อยอ่ะสวยเลยนะ ซักแล้วก็จะใหม่ขึ้นอีกสีพื้นเหมือนน้องมันใส่เมื่อกี้พี่สวย ลงใหม่ๆเลยเนี่ยโอ้ดำสนิท โชว์ข้างหลังแล้วขึ้นถึงข้างหลังให้นะใครจะรับมาเลย สั่งของวันนี้ได้เลยนะส่งวันนี้นะ
อืมเดี๋ยวไปถึงชื่อ
พรุ่งนี้ขนส่งหยุดเลย
ชื่อข้างในคือหกเลย ชื่ออ๋อ
นี่
คือเขาที่ไหนแล้วทำไม เขาอีกทำไม แต่อีก มันคือ โอ้ยังเลยนะ
นี่มีซ็อกเกอร์ หล่อเลย
ซิกิ
ผ้าคัดแยกทำราคาได้เลย
เอซิกิ
ตัวไหนสกรีนสวยตัวไหนแบบ สีสวยนะคะ ขายแพงหน่อยหลักร้อย ตัวธรรมดาก็ขายถูกลงมานะจ๊ะ
มี
ต้นทุนประมาณ 20 บาท พี่ขายยังไงก็ได้ ขายแบบเผื่อค่าก่อนนะคะ ค่าก็ขาย ตัวละ ที่ขาย กลางอ่ะ ขายถูก 40-50 แล้วก็กำไรจ้ะ ไม่ได้เลยว่ะ ต้องรีบเสื้อหนูอ่ะ ให้รับแจ้งมานะคะ เนี่ยพี่เดี๋ยวให้ดูทั้งลูกที่ขายได้สบายเลย อยู่ที่ว่าตัวไหนขายได้ราคาสูงตัวไหนขายได้ราคาไม่สูงก็ต้องอยู่ที่แบบความสวยงามนะคะของแต่ละตัวนะ ใครเนี่ยกองใครเนี่ย ซูเปอร์ มาริโอ เคยเล่นไหมพี่ใครเคยเล่น หรือเคยเล่นไหม
ไม่เคย
เลย
ใช่เหรอ
ทำไมไม่เคยเล่นหรอ
ไม่เชื่อ
นี่แหละ ไม่เคยเล่นเลย สกรีนสวยๆก็แยกทำราคากันนะคะพี่ สอบ 3,500 จ้ะพี่โปรโมชั่นนะปกติ 3,900 ค่ะ โปรอยู่นะพี่ 3,500 รีบซื้อเลยกับหมดโปร งานแบบ oversize ค่ะ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ งานขายดีพี่รุ่นเนี้ยเฮ้ยก็สวยนะเนี่ย ของอะไร CSG ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงพี่เอาจริงๆคือรุ่นนี้ใส่ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลย แล้วก็เป็น oversize อ่ะ คนไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL ใส่ได้หมดแหละ ใส่แบบเป็น oversize นะคะ โอ้ยเป็นไม่รอดแล้วกัน เนี่ยเห็นไหม สวยนะ บางตัวแบบ detail สวยอ่ะพี่ ก็ขายได้ราคานะ เรียบเรียบ ตัวเรียบเรียบ อู้ มือหนึ่ง ตัวเรียบเรียบแต่สีสวยอ่ะพี่ นี่มือหนึ่งยังไม่ได้ใส่ค่ะ ผ้าเทา เหมือนน้องเหมียวใส่ให้ดูเมื่อกี้ อันนั้นคือเรียบเรียบไม่มีลายอะไรเลย ก็ใส่ได้ สกรีนฟอนต์ก็สวย ใครรับรีวิวแจ้งได้หรือใครอยากได้กระสอบใหม่ไปเปิดเองก็ได้นะคะ
อืม ได้ดีมาก
USA เนี่ยป้าย USA เลย ใหม่ๆ กริบๆ ผ้าสวยๆเลยครับ ผ้าดีมากพี่
อืม
หนอพริกอะ
มันเป็นยังไง
ใหญ่ล้วนเลย
เป็นยังไงดี
โอ้โห ได้เยอะจังอะพี่ หนึ่งกระสอบก็เปิดร้านเป็นเจ้าของกิจการเลย เยอะจัด
แล้วพูดถึงคุณภาษา แล้วก็
ไปแค่ 3,500 พอ
อืม
ใครรับได้ทุกตัวเลยนะ
แล้วก็ คือ
ขอนั่งหน่อยแล้วกันพี่เยอะ สโลทำไมอะพี่รัก
ความมี
สโลไปยืนสโลไปเนี่ย ขอนั่งหน่อยนะพี่หนูปวดหลังปวดเอวไปหมดเลยตอนนี้ โอ้ยืนไม่อยู่ยืนไม่ไหว
โอ้โห
อันนี้เยอะก็อันนี้
ปวดล่างไปหมดเลยตอนนี้ ยืนบ่ไหวแล้วดิ
โอ้
นี่ตัวอะไร
ด้วย
อ๋อ การ์ตูนนะ
อืมอืม
เอาไปโชว์ให้หน่อยดิ
อืมอืม เป็นตัวเลย
ไปอยู่ของใครเขาไม่เอาออกมาโชว์เนาะ
สองตัวแล้วมาริโอ
รู้จักวะ เดี๋ยวรู้จักไหม
ชอบนะชอบไปนั่งแยกนะ
วัสดุปลูกอ๋อโอเค
โอ้ยนี่โอ้ยตัวเดียว สวยสีแดง หมดยังโอ้ยอีกยาวไกลเลยวะ อยากโชว์ให้ดูทุกตัวพี่เผื่อใครอยากรู้ว่าทั้งกระสอบเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ขอโชว์ให้ดูทั้งหมดเลย ปวดจัง ใครรับนะคะได้ทุกตัวเลยลูกค้า คัดหัวนะแยกหัวแยกหางแยกความสวยงามตามระดับนะคะ คัดแยกขายเลย อันนี้สวย สีเทาเฟดเทาฟอกเทาฟอก
ป้ายสี ดีนะป้ายสวยมากเลย
มันเป็นเสื้อวินเทจนะ
สก้านะ ใช่ใช่ใช่พี่ดูครับ
อันเนี้ยก็อันนี้นะ เนี่ยไปนะไปโชว์ให้หน่อยเนี่ยป้ายนี่ไงป้ายนี่
ก็สวยนะ USA
เคยเห็นอยู่นะ
3A
เออป้ายต่างปี3A พี่หนูไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะเสื้อยืดมือสองอะ ช้าไปดูกันเอง คนอ่ะป้ายคอป้ายอะไรอะไม่รู้หรอก
ของเรา ได้ภาษาไทย
เพราะฉะนั้นใคร สายเสื้อยืดเอาไปดูได้เลยไปลุ้นได้เลย
อืม 那一直说话
เยอะหมดแล้ว
ที่สอง
สีดำสนิท โอเคมาใครจะรับโอ้ย อึบเออมาเลยจ้า เบนซ์ลงไปหน่อยพี่50 เหรียญ
ตอบปี2002
อ่ะใครชอบกระสอบนี้นะคะ
เห็นนะ
3,500 รีวิวส่งฟรีหรือจะสั่งเป็นกระสอบใหม่ไปลุ้นเองก็ได้นะคะป้ายเดียวกันเลยมงกุฎเขียวนะคะ งานลงใหม่เมื่อวานนะพี่เปิดรีวิวให้แล้วนะคะใครรออยู่ทักได้เลย